คันหัวเป็นรังแค คันหนังศีรษะจนหัวจะถลกถลอกออกมาแล้ว แก้ยังไงก็ไม่หายลองหลายสูตรแล้วก็ยังไม่หาย วันนี้กิกกี้มีสูตรใหม่มาให้ลองค่ะ ส่วนผสมสองอย่างนะคะเพื่อนๆ ไปทำด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เค เค ดี กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้ส่วนผสมมีแค่สองอย่างค่ะ หาได้จากในครัวอีกแล้วค่ะ มีว่านหางจระเข้และก็แอปเปิลไซเดอร์นะคะ ว่านหางจระเข้นี้กิกกี้ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งให้น้ำยางสีเหลืองเขาออกนะคะ แล้วก็มาผ่าเอาขูดเอาเฉพาะวุ้นข้างในนะคะ เจ้าว่านหางจระเข้นะคะ มีสรรพคุณที่ดีต่อเส้นผมหลายประการเลยค่ะ ช่วยบำรุงและให้ความชุ่มชื่น ทำให้ผมเราลื่นและไม่แห้งเสียนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการคันและรังแคได้ด้วยค่ะ ตัวนี้แหละที่เราจะเอาเขามาแก้ในสูตรนี้ค่ะ ลดอาการคันและลดรังแคด้วยสมบัติต้านการอักเสบ และอีกอย่างส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผมลดการหลุดร่วงใครผมร่วงนี่ใช้เจ้าว่านหางจระเข้ดีเลยค่ะ และซ่อมแซมเส้นผมที่เสีย ว่านหางจระเข้ยังช่วยเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผม ทำให้ผมดูสุขภาพดีและจัดทรงง่ายค่ะ เจ้าว่านหางจระเข้นี้สรรพคุณดีมากๆเลยค่ะ กิกกี้ก็จะขูดเอาเฉพาะเจลใสๆวุ้นของว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็จะไปใส่ในเครื่องปั่นค่ะ ผสมกับส่วนผสมตัวที่สองค่ะ คือ แอปเปิ้ลไซเดอร์ ค่ะ เอาวุ้นเจลว่านหางจระเข้ แล้วก็น้ำ แอปเปิ้ลไซเดอร์ พอเท่ากับผมของเรานะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วไปปั่นให้ละเอียดนะคะ น้ำ แอปเปิ้ลไซเดอร์ นะคะ มีสรรพคุณดีต่อเส้นผมและหนังศีรษะหลายประการเลยค่ะ ช่วยปรับสมดุลค่า พี เอช ของหนังศีรษะ ลดรังแคและอาการคัน ทำความสะอาดของเส้นผมเรานะคะ จากสิ่งผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ตกแต่งผมเราค่ะ ช่วยให้ผมเงางามนะคะ นุ่มลื่น แล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมลดการหลุดร่วงของผมด้วยค่ะ เมื่อเราได้เจ้าน้ำ แอปเปิลไซเดอร์ กับว่านหางจระเข้ที่ผสมน้ำลงไปเจือจางด้วยแล้วนะคะ เราก็นำมาใช้โดยการฉีดใส่โคลนผมและหนังศีรษะแล้วก็ปลายผมให้ทั่วนะคะ กิกกี้ก็จะฉีดแล้วก็ชโลมให้ทั่วผมเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ฉีดฉีดใส่ลงไป เมื่อฉีดเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเปียกๆชุ่มๆเนาะ ระวังนะคะ มันจะเข้าตาแสบดีมากๆเลยค่ะทุกคน กิกกี้โดนมาแล้วค่ะ มันฉีดไม่พอใช่ไหมคะ เทลงราดลงไปตามสไตล์กิกกี้แล้วค่ะ เมื่อฉีดราดหนังศีรษะและเส้นผมแล้วเราก็ทำการนวดคลึงหนังศีรษะของเรานะคะ เพื่อที่กระตุ้นเลือด บริเวณหนังศีรษะนะคะ ให้ไหลเวียนได้ดีค่ะ ช่วยให้รากผมของเราแข็งแรงด้วยนะคะ เมื่อเลือดลมไหลเวียนดีแล้ว หนังศีรษะถูกกระตุ้นเลือดลมไหลเวียนดี รากผมเส้นผมก็จะได้รับการบำรุงได้รับสารอาหารที่ดีค่ะ และก็เราก็มาพันแรปไว้นะคะ หรือใครมีหมวกคลุมผมก็คลุมไว้ได้เลยค่ะ
คลุมไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วไปสระผมล้างออกตามปกติค่ะ
กิกกี้สระออกสามครั้งนะคะ ไม่ได้ใช้ครีมนวดค่ะ
ผลลัพธ์จากที่หมักสูตรนี้ไปนะคะ รู้สึกชุ่มชื่นหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ผมนิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยค่ะ ข้อเสียมีอยู่หนึ่งอย่างนะคะทุกคน ขนาดกิกกี้สระสามรอบแล้วนะคะ ก็ยังมีกลิ่นของ แอปเปิ้ลไซเดอร์ อยู่ค่ะ
กิกกี้หวังว่าสูตรนี้เพื่อนๆจะถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ สูตรนี้ต้องเจือจางด้วยน้ำเปล่าด้วยนะคะ ถ้าใครใช้ แอปเปิ้ลไซเดอร์ อย่าลืมเจือจาง แอปเปิ้ลไซเดอร์ กับน้ำเปล่าด้วยนะคะ